หลายๆท่านคงจะมีความสงสัยเช่นเดียวกับป้านะคะ ว่าทำไมมะละกอที่เราปลูกไว้จึงมีผลแตกต่างกันนะคะ จากที่เราได้ทดลองปลูกเองและศึกษาเองก็พบว่าต้นไหนที่ควรจะเอาไว้และต้นไหนที่ควรจะตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ได้รูปทรงผลตามที่ต้องการของตลาดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าจะพามาชมสวนมะละกอของป้านะคะ ซึ่งป้าปลูกไว้ประมาณเกือบ ยี่สิบ ต้นนะคะ หากเราไม่รู้จักวิธีการเลือกเพศตั้งแต่แรกในการปลูกนะคะ จะทำให้เราเสียเวลากับการที่เราต้องดูแลเขานะคะ แล้วก็ ถ้าเราเลือกเพศผิดนะคะ จะทำให้ได้ผลผลิตที่ไม่เป็นที่ต้องการนะคะ จะทำให้เราต้องเสียเวลาในการดูแลเขา เราจะเอาแบบไหนไว้ จะเอาลูกแบบนี้หรือลูก แบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาเลือกเพศตั้งแต่เริ่มออกดอกดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาในการปลูกนะคะ
ผลของมะละกอจะออกมารูปเป็นรูปทรงยังไงนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะดอกค่ะ ดอกมะละกอมีสามประเภทด้วยกันคือหนึ่งดอกตัวผู้ ดอกตัวเมีย และดอกกระเทยหรือดอกสมบูรณ์เพศนั่นเองค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเป็นดอกชนิดไหน ต้นตัวต้นนี้เป็นดอกตัวผู้นะคะ ลักษณะเป็นสายห้อยระยะดอกเป็นพวงดอกชนิดนี้จะไม่ออกผลให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไว้จะทำให้เราเสียเวลา ส่วนใหญ่เขาจะตัดทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเสียเวลาในการดูแลค่ะ เรามาดูดอกตัวเมียกันนะคะ จะสังเกตได้ง่ายว่าเขาจะอ้วนๆป้อมๆนะคะ มีกลีบดอกห้ากลีบนะคะ เขาจะมีก้านสั้นแล้วก็ติดอยู่กับตรงขั้วของก้านเลยนะคะ ของลำต้นเลยนะคะ จะสังเกตเห็นรังไข่เขานะคะ เป็นอ้วนๆป้อมๆ เป็นคล้ายๆลูก คือลูกมะละกอนี่เองค่ะ อันนี้คือรังไข่นะคะ เอ่อ เขาจะไม่มีเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียเขาจะอยู่ตรงปลายตรงนี้ค่ะ เกสรตัวเมีย จะอาศัยเกสรตัวผู้จากต้นอื่น หรือจากแมลง นำมา หรือจากการปลิวของละอองเกสรตัวผู้มาจากต้นอื่นมาผสมพันธุ์ ทำให้เขาติดลูกนะคะ เราจะเอาไว้ก็ได้ หรือจะไม่เอาไว้ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ของป้าที่สวนป้านี่ปลูกไว้กินเองก็เลยเก็บไว้สามต้นนะคะ เพื่อศึกษาด้วยแล้วก็ทดลองกินดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แตกต่างจาก รสชาติของพันธุ์อื่นหรือเปล่านะคะ แต่ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้นตัวเมีย ต้นที่เกิดจากดอกตัวเมีย รูปทรงเขาจะป้อมๆ แล้วก็ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ เป็นลักษณะมีร่องด้วย ร่อง ร่องเยอะเหมือนกันนะคะ เวลาเอาไป กินสุกก็เนื้อเขาก็โอเคนะคะ เนื้อเขาก็จะหวานไม่แตกต่างจาก พันธุ์อื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ ถ้าเอาไปทำส้มตำทำส้มตำมะละกอเวลาปอกสิคะ ปอกยากมากเลย เพราะมันมีร่องๆนะคะ เป็นร่องๆ แต่เวลาตำส้มตำแล้วจะกรอบดีนะคะ ก็ป้าเก็บไว้สามต้น เอาไว้ทำส้มตำค่ะ ลักษณะข้างในเขาจะมีเนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะคะ กลวงๆ แล้วก็เนื้อเขาก็จะไม่หนาเท่าไหร่นะคะ รูปทรงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเอาไปขายที่ตลาดก็ไม่ค่อยเป็นที่ต้องการเท่าไหร่ ชาวสวนก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ ถ้าทำเพื่อเพื่อการค้าแล้วเขาจะไม่เก็บไว้นะคะ เรามาดูดอกที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือดอกกระเทยหรือดอกสมบูรณ์เพศนั่นเอง ถ้าหากพบว่าต้นไหนที่มีดอกชนิดนี้ห้ามตัดทิ้งเลยนะคะ เก็บไว้นี่แหละเป็นสิ่งที่ต้องการมากนะคะ ดอกเขาจะเรียวๆแล้วก็ มีรูปทรงที่สวยงามและเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ต้องเก็บไว้เลยทีเดียว ไม่ต้องเก็บไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ลักษณะของดอกเขาจะมีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันเลยนะคะ ส่วนปลายนี้จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ แล้วข้างในจะมีรังไข่เรียวๆยาวๆ เกสรตัวผู้จะแอบอยู่ด้านในนะคะ เป็นตามซอกกลีบนะคะ ตรงตรงนี้ตรงซอกกลีบข้างใน ซึ่งเขาพอดอกบานเขาจะมีการผสมพันธุ์ของเขาเองนะคะ และก็ดอกตัวผู้นี้สามารถที่จะปลิวไปที่อื่นไปผสมพันธุ์กับเกสรดอกตัวเมียต้นอื่นได้อีกด้วยนะคะ ถ้าพบว่าต้นไหนมีดอกลักษณะตัวนี้คือดอกกระเทยนะคะ ให้เก็บไว้เราก็จะดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ เอ่อ สังเกตดูเวลาลูกเขาติดนะคะ เขาจะติดออกมาในรูปทรงที่เป็นรูปกระบอกหรือเรียวยาวเรียวสวยนะคะ ผลผลิตก็ได้ลักษณะอย่างนั้นเลย เวลาตลาดต้องการนะคะ เราก็สามารถที่จะขายทำรายได้ได้อีกด้วยนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าพบว่าสวนไหนมีต้นกระเทยเยอะ นั่นหมายถึงผลผลิตเป็นที่ พึงพอใจแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าในต้นที่เป็นดอกกระเทยนะคะ ผลออกมาจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเอ่อเขามีดอกเกสรตัวผู้ ซึ่งมันไปเบียดไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง เกิดความไม่สมบูรณ์ในลูกนั้น ลูกแบบนี้ให้เด็ดทิ้งนะคะ ไม่ต้องเอาไว้จะทำให้เขาแย่งอาหารลูกอื่นๆนะคะ ลูกอื่นๆก็จะได้เจริญเติบโต จะได้เป็นผลที่สวยงาม แล้วก็น้ำหนักเยอะ อย่าง อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าต้นไหนเป็นดอกตัวเมียตัวผู้หรือต้นกระเทยนะคะ เพราะว่าเวลาเราซื้อมาในในถุงหนึ่งน่ะเขาจะปลูกไว้ประมาณสามต้นหรือสี่ต้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการให้เราแยกเพศไงคะ คือเราปลูกลงไปทั้งทั้งกระถางเลย แล้วพอเริ่มออกดอกนู่นแหละ เราถึงจะคัดเลือกได้ว่าจะเอาต้นแบบไหน จนกระทั่งให้ ต้นนั้นออกดอกซะก่อนนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะ ถึงจะรู้ว่าเป็นดอกชนิดไหน พอต้นที่เราปลูกไว้ในหลุมเดียวกันมีสมมุติว่ามีสามต้นนะคะ เราพอเขาเริ่มออกดอกประมาณเดือนที่สาม เราก็เริ่มมาดูว่า เอ๊ะดอกแบบไหนล่ะนะคะ ตามที่ได้แนะนำไปแล้ว เราควรจะเอาไว้หรือดอกชนิดไหนในต้นนั้นเราควรจะตัดทิ้ง ให้รีบตัดสินใจคัดเลือกตั้งแต่ที่อายุต้นประมาณสามเดือน หรือเริ่มมีดอกนะคะ เพื่อจะได้ต้นที่สมบูรณ์ แล้วก็ไม่เป็นที่ผิดหวังของผลผลิตที่ได้นะคะ ทีนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้นมะละกอต้นไหนที่เราจะเอาไว้ดูแล หรือต้นไหนที่ควรจะตัดทิ้งตั้งแต่แรกนะคะ อ่า เราก็ได้ทราบวิธีการแยกลักษณะของดอกไปแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากว่าชอบหรือถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องคุณป้าพาทำเอง ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ